อย่าลืมตะไคร้ไลค์แชร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 28 นะคะ กันยายน 2564 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลย ดวงรายเดือนสำหรับทุกวันเกิดมาแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะ เดือนตุลาคมนะคะ กด playlist เข้าไปดูได้เลยนะคะ ใครหาไม่เจอนะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันที่ 28 กันยานะ 2564 นะคะ ขอ3ใบให้กับคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ได้เป็น Strength นะคะ King Cup นะ แล้วก็ The Lover นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะไพ่บอกว่าในวันที่ 28 นี้นะ คุณอาจจะมีเรื่องให้แบบว่าเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะนะ แต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้นนะคะนะ แล้วก็จะมีเรื่องของKing Cup เนี่ยคือว่ามีผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ให้การช่วยเหลือนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ หรือว่า อีกในหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้พบรักก็ได้นะ พบเจอคนถูกใจนะคะ หรือว่านำไปสู่เนื้อคู่ได้เลยนะคนนี้นะคะ หรือไม่อีกในหนึ่งก็คือคุณมีคนให้การอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ มีการสร้างอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะคะนะ หรือว่าจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ มีเงินไหลเข้าดีนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงในการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่ามันก็จะไหลออกไปทันทีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องคอย manage หรือว่า control ให้ดีๆนะคะไพ่ทักเตือนนะ ต่อไปคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์นะคะ คิงไม้เท้านะคะ10ไม้เท้านะคะ และ9ไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะ คุณเนี่ยเรื่องของการงานเด่นมากๆนะคะนะ จะมีงานเข้านะคะ งานที่แบบว่าเยอะเลยนะ งานแบบว่าเหน็ดเหนื่อยอะค่ะนะคะนะแต่คุณก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีความที่แบบว่าอาจจะมีทำไม่ทันบ้าง มีความท้อ มีความเหนื่อยไม่ไหวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะนะคะ แต่เรื่องงานโดดเด่นมากๆ ใครค้าขายเนี่ยเลิศเลยนะคะ อาจจะขายแบบแทบไม่ทันเลยอะนะ มือเป็นระวิง อ่ะ คนวันจันทร์มีความเครียดนะคะนะ มีความเครียดกังวลนะคะ อันนี้เป็นไพ่ทักเตือนนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเครียดมากเกินไปนะคะอ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารค่ะ คนวันอังคาร3ใบ8เหรียญนะคะ9ถ้วย และ3ดาบนะคะ8เหรียญนะคะสำหรับคนวันอังคารนะเขาบอกว่าคุณคนวันอังคารนะคะที่ผ่านมาก็ยังแบบว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ดีอยู่นะคะการทำมาค้าขายก็ยังทำดีนะคะนะเรื่องการเรื่องงานก็ยังทำแล้ว make money ให้กับคุณได้นะคะ9ถ้วยมีลาภปากเนาะมีความสุขมีอาหารอร่อยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าใน3ดาบเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะเรื่องของหัวใจอาจไม่ค่อยดีนักนะคะอาจจะมีแบบว่าความเจ้าชู้กลุ้มกิ่มนะคะเกิดเป็นรักสามเศร้าขึ้นมาได้นะคะหรือนะคะถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะคะอาจจะแบบว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าชีวิตมีอุปสรรคนะถูกหลอกถูกลวงถูกโกงนะคะถูกทิ้งถูกเทเป็นได้นะคะนะถ้าทางร่างกายก็ต้องระวังนะคะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะต่างๆนะตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเลยนะคะเป็นสิวปวดฟันนะคะไปหาหมอเนี่ยไปขูดหินปูนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะขอไพ่ทักพิเศษคนวันอังคารนะคะ มีความเครียดมีความกังวลนะคะ เรียกว่าเครียดมากอ่ะอาจจะคิดแบบว่า เป็นความทุกข์ในใจหรือว่าเป็นความเครียดกังวลที่คุณสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ10ไม้เท้า Emperor นะคะราชาและราชินีถือถ้วยนะคะเขาบอกคนวันพุธนะมีงานเข้านะคะงานเยอะงานเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยแต่คุณก็สามารถทำมันได้เป็นอย่างดีนะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะวันที่28นี้นะคะแต่ว่าผู้ใหญ่นะคะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะการต่างประเทศโดดเด่นนะคะแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้หญิงนะคะที่ให้ความเมตตาดูแลนะคะเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพุธหน่อย อาจเจอพบรักคนพบเจอคนถูกใจนะคะถ้าไม่สบายไปหาหมอก็จะเจอหมอดียาดีนะคะตามนี้เลยนะคะคุณผู้หญิงให้ระวังเรื่องของ ปวดประจำเดือนเลือดลมไม่ปกตินะคะโรคของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส3ใบค่ะ5ดาบนะคะ5เหรียญ และ8ถ้วยนะคะในใจคิดอยู่อย่าเป็น5ถ้วย5ดาบ5เหรียญนะคะแล้วก็8ถ้วยนะคะ คือคุณวันพฤหัสนะเขาบอกว่ามีเรื่องหรือภาระนะคะที่ต้องรับผิดชอบอยู่เพียงลำพังนะคะเพื่อนฝูงหรือคนช่วยเหลือหามีไม่นะเอาใจออกห่างนะคะยังต้องทำเพียงลำพังอยู่เสมอเลยแต่คุณทำไปเถอะค่ะนะต้องก้มหน้าทำไปนะคะเพราะว่าเราทำได้จริงๆแล้วเราทำได้นะคะอาจจะมีน้อยใจหรือว่า เรียกว่าอะไรรู้สึกแบบมันไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นโชคชะตาของเราอะค่ะที่เราจะต้องเผชิญอยู่แล้วนะคะนะ ในช่วงนี้สภาวะการเงินหรือว่าเรื่องราวของความ รับผิดชอบภาระหน้าที่มันหนักมากๆเลยนะการเงินก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะอาจมีเรื่องต้องจบต้องเจ็บต้องจากนะคะเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัสหน่อยค่ะ เหนื่อยนะไพ่บอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่เรื่องการงานจะเด่นนะคะนะคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะนะเหนื่อยหนักแต่ว่าสำเร็จนะคะคนวันพฤหัสนะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์เลยค่ะ คนวันศุกร์นะคะมี8ถ้วยอ่ะ10ถ้วยเท่าที10ถ้วยราชินีนะคะ และ10ไม้เท้าเอ๊ะ10ไม้เท้าวันนี้ขยันทำงานจังเลย มาดู10ถ้วยกันนะคะ10ถ้วยก็เขาบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ยช่วงนี้ดีค่ะนะคะมีความพร้อมอุดมสมบูรณ์สำเร็จนะคะในทุกๆอย่างนะคะนะมีความเรียกว่ากินดีอยู่ดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะนะคุณผู้หญิงท่านใดอยากมีน้องก็ตรวจดูนะเผื่อตั้งครรภ์นะคะช่วงนี้นะคะนะแล้วก็ในส่วนของการงานหน้าที่การงานเนี่ยงานเยอะนะคะแล้วก็ทำได้อยู่แล้วค่ะคุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะทำได้ เรียกว่าเหนื่อยแต่ว่าทำได้สำเร็จแล้วก็งานก็ดีนะคะเรื่องของการงานเยอะดีนะคะ คนวันศุกร์ขอไพ่ค่ะพิเศษค่ะ เขาบอกว่าคุณกำลังจะเก็บนะคะเรียกว่าไงผลผลิตของคุณเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำนะคะในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปมันไม่เสียหายหรอกยังไงมันก็ไปกองให้คุณได้เก็บกินอยู่ดีนะคะคนวันศุกร์นะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ The Emperor นะคะ3ดาบก็มา สุดท้าย7ดาบนะคะ เขาบอกว่าคนวัน เสาร์อะ ในช่วงนี้นะคะก็คือว่าเรื่องของการงานเด่นการต่างประเทศเด่นนะคะนะแล้วก็ในส่วนของหน้าที่ตำแหน่งการงานอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะนะหรือว่ามีเรื่องของผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์อยู่นะคะนะในส่วนของ3ดาบนะคะต้องระวังเรื่องของอุปสรรคปัญหาความรักนะคะหรือ ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอภัยเรียกว่าอะไรอ่ะอุบัติเหตุ โรคภัยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าชีวิตตอนนี้มันค่อนข้างมีอุปสรรคนิดนึงนะคะประมาณนี้นะทำอะไรก็ไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในส่วนของ7ดาบเนี่ยนะคะเรื่องของการขนส่ง ถ้าที่ฉันมองโดยรวมนะการขนส่งหรือว่า import export ตอนนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะถ้ามองโดยรวมแค่3ใบนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่นะคะบอกว่าคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะการขนส่งต่างๆนะคะก็ได้ในวันที่28นี้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ นะคะ มี Queen of Swords เข้ามาอย่างนี้นะคะ อารมณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคุณนะนะคะ ต้องระวังนะคะ ระวังอย่าปะทะกับใครนะคะ เพราะว่า เรียกว่าอะไรอะถ้าเราไม่ยุ่งกับเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรเราหรอกค่ะนะคะ Queen of Swords เนี่ยนะ แต่ถ้าเราเข้าไปยุ่งกับเขาเนี่ยเขาฟาดพร้อมที่จะฟาดฟันเรา เขาตั้งรับแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ คุณก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าควบคุมอารมณ์ที่ตัวเองได้คือจบนะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ควรที่จะมีอารมณ์ที่ไม่ดีและพร้อมที่จะปะทะกับใครนะคะ เพราะว่ามันไม่โอเคกับคุณในวันที่ 28 นี้แน่นอนนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้ต้อง ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ